สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้น้ำยาขนมจีนอีกคือเก่าครับ อืมตีนไก่พี่น้องมาพุ่นเนาะ พี่น้องเบิ่งไข่ผมใส่เป็นต้นไปเลย นี่ น้ำยาปลาดุกพี่น้อง นี่ ได้ปลาดุกมาใส่ ลองเบิ่ง อืมเจอกันในคลิปพี่น้อง
แม่ขอยกให้เป็นราชาแห่งปลาหมึกย่างไปเลยค่ะสำหรับร้านนี้สวัสดีค่ะคุณคนวันนี้จะ
เจอกันครับพี่น้องเบิ่ง จานบักใหญ่พี่น้องอีกแล้วนี่สิเบิดบ่เจอกันในคลิปครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับผมอีกเช่นเคย บ่าวเก่งแฟนเพจครับพี่น้องมา นี่พี่น้อง ขนมจีนอันนี้ผมใส่เท่เดียวเลยพี่น้องโลนึง บ่รู้ว่าสิกินหมดบ่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กะหล่ำจักหน่อยก่อนผักผักผักพี่น้องซอยใส่จักนิดนึง นี่ครับ พอพี่น้องบ่มักกะหล่ำ พอแล้ว ทำนี่ก็พอมันหลายแล้ว นี่พี่น้องเบิ่งน้ำยาเด้อชุดนี้ พี่น้องตักลาดเด้อครับ ไอ้ตักลาดครับพี่น้องมึง ตีนไก่ชีตีนพี่น้องเลยเนี่ย อ่าพี่น้องมึง จานบักแง่พี่น้องมึง
เนื้อจานของพระถาด
พระถาดบักแง่พี่น้อง อ่าเบิ่งดู ใส่แม่นเหมือนนี่แหละพี่น้องเนาะ เอา ใส่เหมือนรถเอา อืม เหมือนเกียงตับพี่น้องส่วนบ่มีบัดเนี่ยเอา มาแล้วส่วนมาแล้วพี่น้องแค่เสกมันก็มา สวัสดีครับมาพี่น้องครับเจอผมครับ อันนี้เป็น ช่องเฟซของผมครับแต่ผมเนี่ยมีเพจครับเป็นบ่าวเก่งแฟนเพจนะครับนะ ขอให้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม นี่ครับ บ่าวเก่งที่มักกิน ที่เห็นส่วนมากไอ้เห็นกินขนมเส้นส่วนมากครับแต่ว่าผมมักขนมเส้นครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมา ผักกับบ่มีบรรยากาศบ่มีพี่น้องคือเก่าครับ นี่ครับขนมเส้นโอ้พี่น้องมา ซื้อเส้นใหญ่กับเส้นน้อยมาแล้ว อันแพ็คละสิบห้าบาทพี่น้อง ซื้อมาสองแพ็คสามสิบบาท ไอ้ตีนไก่ ตีนไก่ซื้อมาอันห้าตีนพี่น้องเลย <laughs> มาครับพี่น้องมา ถ้าพี่น้องสนับสนุนผมผมก็สิได้กินดีกว่านี้อยู่นั่นล่ะ กดไลค์กดแชร์ผมไปเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้ำยาเป็นน้ำยา ปลาปลาดุกเด้อพี่น้อง ให้ปลาดุก บ่าวเก่งไปซื้อปลาทูหลานบ่มีก็เลยลองปลาดุกเบิ่งครับผม น้องมา สิกินหมดบ่บุมันต้องหมดสิโซ่พี่น้องว่าให้กินหมดบ่ครับพี่น้องบ่ได้พ้อผมหลายมื้อ อืม ครับพี่น้องมาขอใส่
น้ำปลาบ่
ขอใส่นี่ด้วยครับพี่น้อง อืม มาครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน แซ่บอยู่ครับฮ้อนๆ เดี๋ยวผมสิเน้นเส้นก่อนครับ หลายแฮงพี่น้อง กินเบิดบ่น้อพี่น้อง มื้อนี้บ่มีลูกชิ้นครับมื้อนี้ กินไก่สี่ตีนพอแล้ว เน้นขนมเส้น เบิ่งพี่น้อง ป๊าดทันได้เปิดป๊อกเครื่องอยู่
สงสัย ห้า จุด ซึ่งพบว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับกำนันนกทำหน้าที่ในการดำเนินการจัดฮั้วประมูล
ส่วนที่เราไม่ใช่อยู่ในกลุ่มในการประมูล เป็นผู้จัดการ เราเรียกว่าทางภาษาเราเรียกว่าผู้จัดฮั้วครับผู้จัดฮั้วตามที่เข้าใจหนึ่งคือเป็นผู้ขายข้อมูลนะครับแล้วข้อมูลในเรื่องของตัวเสนอราคา
ฮ้อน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 
และจะทำหน้าที่ในการ กีดกันไม่ให้มีการเข้าเสนอราคาและมีการตกลงราคาและเรียกให้ผลประโยชน์นะครับตอบแทนเพื่อจะไม่เข้ามาเสนอราคา
ฮ้อน
พิจารณาจัดทำแถลงความคืบหน้าการแกะรอยสืบสวนปมฮั้วประมูลซึ่งแม้จะยังไม่สามารถระบุชี้ชัดถึงการเอาผิดบุคคลหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องหรือสนับสนุนการได้มาซึ่งการก่อสร้างผ่านขั้นตอนต่างๆของบริษัทกำนันนกได้แต่ข้อมูลที่ปรากฏ
โอ้ แซ่บคือกันครับ
เกี่ยวกับขบวนการขายข้อมูลประมูลงานผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลางที่คอลัมน์หมายเลขเจ็ดนำเสนอไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นและสอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนของ ดี เอส ไอ
บักถั่ว
สิ่งที่เราไปค้นก็เพราะว่าเราต้องการพิสูจน์หลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดให้ได้ว่าคนที่เขาเข้าถึงข้อมูลได้ดำเนินการในเรื่องนี้ผ่านโทรศัพท์เครื่องใดและกลุ่มที่เราไปค้นก็คือเป้าหมายเดียวกันที่เราทำมาก่อนในปีก่อนซึ่งเป็นข้อมูลเดิมเราจึงเรียกหลักการที่เราถือว่าข้อมูลใดๆต้องอยู่ในผลในสอบสวน
ส่วนประเด็นความคืบหน้าการตรวจสอบโครงการก่อสร้างถนนจำนวนสอง
ไก่เราพี่น้อง
วงเงินเกินห้าร้อยล้านบาทซึ่งพบพิรุธในขั้นตอนการประกวดราคาจากการติดตามของคอลัมน์หมายเลขเจ็ดพบว่าเวลานี้ทาง ดี เอส ไอ ได้เรียกกลุ่มบริษัทที่เข้าร่วมการซื้อซองประมูลงานแต่เมื่อถึงวันที่ต้องยื่นเสนอ
ถึงเผ็ด
กลับไม่ยื่นเพื่อแข่งขัน
ก็เหี้ยแตกยัน
เกิดจะครบทั้งห้าสิบแปดบริษัทแล้วซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งกลุ่มที่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและให้การเป็นพยานบุคคลรวมถึงกลุ่มบริษัทที่ไม่ให้ความร่วมมือซึ่งหลังจากนี้จะมีความคืบหน้าต่อไปคอลัมน์หมายเลขเจ็ดสวัสดี
บ่ได้เฮ็ดคลิป น่าจะจะเข้ามื้อที่สี่พี่น้องเห็นมั้ย มันสิกินหลายแน่หน่อย
สนับสนุนโดยใหม่ Daikin Max Inverter ประหยัดไฟ หกพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาทต่อปี
เผ็ด
สวัสดีค่ะ พบกับสเก็ตข่าวนะคะ สเก็ตข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของการกลัวการขึ้นเวทีที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ ไปกันที่จังหวัดพังงาเลยค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอตะกั่วป่าค่ะ จัดกิจกรรมมอบประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการตำรวจ และทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานด้วยนะคะแต่ว่าการขึ้นเวทีของเด็ก
เบิดได้จั่งใดวะ
เบิดก็กิน
เล็กนี่สิคะ มักจะมีปัญหาโดยเฉพาะหนูน้อยคนนี้ สุดท้ายคุณพ่อต้องอุ้มขึ้นไปรับทุน
น้ำข้นแรงเนาะ
ถ่ายภาพเสร็จก็มาหามุมแกะทุนในซองให้ลูกดู
เผ็ดแฮงพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
น้องหยิบแบงค์อย่างเร็วเลยนะคะ
อืมแบบ
สเก็ตข่าวต่อมาไปที่บริเวณหอนาฬิกาเมืองตรังค่ะ มีการจัดงานกินเจ อิ่มบุญอิ่มใจกินผักนครตรังนะคะ ที่หนนี้ก็เป็นการแสดงเชิดสิงโตที่ถูกใจผู้ชมมากค่ะ ถามว่าถูกใจอย่างไร
เสร็จเหมือนแล้วพี่น้อง
ผู้ชมบอกนะคะว่าเป็นสิงโตที่น่ารัก
ไป
โดยเฉพาะลีลาโยกย้ายส่ายสะโพกไปมาดุกดิกดุกดิกถูกใจคนดูมากค่ะ
เผ็ด อืม อืม ผักครับ
ครั้งต่อไปนะคะไม่ต้องแสดงผาดโผนให้หวาดเสียวแล้วนะคะ
อืม
ส่ายสะโพกแบบเน้นๆก็พอค่ะ และสเก็ตข่าวสุดท้ายนะคะ พาไปชิมอาหารเจที่ใครกินก็ติดใจ ไปกันที่สวนหลวงจุฬาเลยค่ะ ที่ถนนจุฬาซอยห้านะคะ
เออ
พาไปชมเทศกาล
เผ็ดแฮงพี่น้องเลย
Amazing J Fest มีการเชิดมังกรจุดพลุจุดประทัดคึกคักมากๆค่ะ
กระดาษก็บ่มี
เด็กๆก็ถูกใจไม่ไปไหนแล้ว ขอสนุกด้วยนะคะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ในงานก็มีอาหารเจให้ได้เลือกกันนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะคนไทยจีนที่ชอบกันเท่านั้น
นี่ที่เด็ด แก้เผ็ดแก้เผ็ด
ฝรั่งอังกฤษคู่นี้พามาก็ชอบค่ะ แถมถือปิ่นโตมาแหม่เลือกอาหารกลับไปกินอีกต่างหากด้วยนะคะ ซึ่งในงานก็มีการทำข้าวผัดหม่าล่าแจกฟรีค่ะ ถึงฝรั่งจะสนใจไม่ห่อเป็นถ้วยนะคะอยู่ใส่ปิ่นโตแบบ เต็มๆไปเลย I love J Food ค่ะ
เผ็ด
แล้วยูจะกินได้ไหมล่ะยูจ๋าแต่ว่านะมันเผ็ดนะ โอ้โหแบบว่าอร่อยไปยิ้มไปเลยค่ะ
โอ้เผ็ด หน้าแดงเมื่อกับพี่น้อง
โห อร่อยมาก อิ่มบุญแถมรักโลกอีกนะจ๊ะยู แล้วพบกันได้ใหม่ในสเต็ปค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเสียงบ่ครับพี่น้องผมบ่ทันได้มีเงินซื้อ ไมค์คือเขาเจ้ามาติดอยู่
เพลงละครโทรทัศน์
อืมพยายามให้น้องก็เห็นได้ยินเสียง
คุณศาสนาสุภาษิตในวันนี้นะคะ
บ่ทันได้มีงบมันเป็นหยังหรอก
ติมัญญะไม่เบียดเบียนหญิงใด
ฝากพี่น้อง
ส่วนข่าวสุดท้ายเสาร์นี้
ฝากพี่น้องไว้นะครับ
สองชั้นที่บริษัทการประมูล Bullet Auction ของสหรัฐเตรียมกลับมาเปิดประมูลกลางเดือนหน้าหลังจากใช้เวลาในการซ่อมแซมไปนานถึงสามปีครับ
โดยเป็นรถที่นักร้องระดับตำนานนะคะก็คือพอลแมคคาร์ทนีย์ค่ะอดีตสมาชิกวง The Beatles และวงดนตรีวิงส์ใช้ตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรปคาดว่าอาจจะมีมูลค่าสูงถึงสองแสนถึงสามแสนเหรียญสหรัฐและจะต้องกับคุณสวัสดีค่ะ
ยำกระดูกอ่อนเนาะ อ่า เผ็ดหลาย อืม แต่ว่ามันแซ่บพี่น้องแซ่บ ครั้งแรกเนาะบ่เคยกินน้ำยาเอาปลาดุกมาเฮ็ดจักเทื่อ หมดแล้ว
เห็นไหม
อืม ปกติผมสิบ่กินเผ็ดพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเพื่อพี่น้องเลยนี่ปกติผมบ่กินเผ็ด
สุดๆไปเลยค่ะสำหรับพระเอกหล่อขี้เล่นยูโรยศวรรษที่แฟนคลับมา
มันห่างไปหลายมื้อแล้ว
ประเทศอย่างบ้านยูกิ้งยูทิพย์และบ้านแฟนคลับเวียดนามนำรถบรรทุกน้ำส้มตำซูชิไอศครีมและน้ำดื่มเย็นๆ
บ่ได้คลิปผมมื้อนี้ก็เลยลองกินเผ็ดๆเบิ่งเผ็ดครับ พอกินเผ็ดๆแล้วเผ็ดเลยบัดนี้
ค่ะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าวันที่
คือเป็นแนวนี้
สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งยูโรถ่ายละครเสร็จแล้วก็แวะมาหาแฟนๆและบริการอาหารให้พี่ๆทีมงานได้อิ่มท้องกันทั่วหน้างานนี้เจ้าตัวดีใจมากๆและขอบคุณแฟนๆที่น่ารักตลอดมาค่ะ
เหี้ยพี่น้อง อะไรเรื่อยๆ
อิ่มท้องครับไฟน้ำค้างขอบคุณแ
นี่พี่น้อง มีสี่ตีนเนี่ยมันหายไปใส่ตีนหนึ่งพี่น้อง
ไม่ได้กินนะไม่เหลือมัน มันในกล่องแบบ
เปื่อย
ป้อนสามเอ็ด
และงานนี้ทีมนักแสดงและทีมงานก็ยังยิ้มปลื้มแซวขำๆว่าเกิดทุกวันได้นะคะเนี่ย
แซ่บพี่น้อง เมียก็นั่งอยู่ข้างอ่ะเพิ่นถ่ายคลิป เพิ่นก็กินอยู่ด้วยนั่นก็คนว่ามันแซ่บครับ เพิ่นบ่กินนั่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินน้ำยาเดี๋ยวเพิ่นเลยซดน้ำเอาซื่อ <laughs> โอ้ย
อย่างนี้ทุกปีตลอดไปนะครับ แฟนคลับนะครับก็จัด food support มาเต็มๆเลยครับ
มาเหลือพี่น้องนะ
เห็นไหมเลยเห็นไหม คึกคืนเลย ทั้ง นักแสดงทั้งทีมงาน ต้องขอบคุณแฟนคลับยูโรทุกๆคนทุกๆบ้าน
ฝากให้ด้วยพี่น้อง คลิปที่ผมถ่ายแล้วคลิปนี้ ผมเอาลงน้ำเฟซหลักความด้วยพี่น้อง แล้วก็ลงเพจครับฝากฝากไว้ด้วยครับ
เผ็ด
เพจก็คือเพจผมก็คือ บ่าวเก่งแฟนเพจครับ เอาพี่น้องเอาซ้ำนี่ ครับผม อันใดที่มันเว้าว่าดีเฮ็ดว่าดีก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับ